ว่าไง มันเป็นหน้าที่ผมไงคุณทำงานให้โครงการปะล่ะ
ก็ทำทำอยู่ครับ
อ่าแล้วคุณเอาของออกอะคุณมีใบเอาออกไหม มีไหมถ้าคุณไม่เอาออกเนี่ยคุณโดนลักทรัพย์นะ คุณไม่ได้เอาขอใบอนุญาตจากหัวหน้าคุณยงยุทธว่าเอาไปขายได้อะ แล้วเขาเพิ่งจะจับขโมยเหล็กได้เมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะส่งตำรวจไปคนนึง
ไปในเศษสวานเสียไว้มันเอาไป
ก็นั่นล่ะก็เดี๋ยวคุณยงยุทธเขาบอกโอเคผมไม่ใช้ก็ออกไปได้ปกติ แต่ถ้าเขาบอกว่าอ่าอันนี้ใช้ได้แล้วผมเขาไม่ได้แจ้งผมเนี่ยก็อยู่ที่ว่าคุณยงยุทธเขาจะเอายังไง ครับพี่ อ่าว่า ชื่อชื่อชื่ออะไรนะเรา
ผมชื่อวุฒิ
วุฒิ ใช่ นี่หัวหน้าเขาว่าหัวหัวหน้าเขาไหมหัวหน้าเขาหัวหน้าเขา ลูกน้องเขาชื่ออะไรนะ
วุฒิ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 
ไม่เนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ย
นี่
ชาชื่อชาหรือชาเนี่ยแต่ว่าหัวหน้าชุดเขาอะหัวหน้าทีมเขาอะชื่อวุฒิ อืม ใช่ ลูกน้องพี่ยงยุทธไหม
ใช่
ใช่ อ่า ใช่
อันนี้ถ่ายไว้ด้วย
เปิดหน้า เปิดหน้า
ไอ้นนไอ้นี่นี่แยกแยกถ่ายไว้นะ
โอเคพี่
แยกถ่ายไว้
อืม
ครับครับพี่
ถอด
ออกเลย
ถอด
ขอให้เขาถ่ายรูปให้พี่ยุทธว่าลูกน้องพี่ยุทธจริงไหม
โอเค
ไม่ตอนเนี้ยคือเอาออกอ่ะเราเอาออกได้แต่ว่าเราต้องขอเขาว่าเขาใช้ไหมไม่ใช้อ่ะให้เขาขี่รถออกข้างหน้าเลยไม่ต้องขี่ออกทางนี้เพราะว่าเนี่ยเขาเพิ่งจะจับขโมยได้เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานก่อนเนี่ยขโมยเหล็กตรงเนี้ย และอย่างเนี้ยมันก็เป็นเหล็กเขาจะมองว่าเราขโมยออกแต่ถ้าอย่างคุณยงยุทธเขาบอกเออมึงเอาไปขายเลยอะไรเนี่ยเราก็ขี่ออกข้างหน้าเลย
ยังไม่ได้มั้ง
ใช่พอดีไอ้สวาน
อะไรเลยฮะ
ประกาศมีเวลาเซ็น
มันก็เก็บไอ้เหล็กที่เศษเศษ
เชียร์เขาเซ็นเซ็น
อืม
ไม่มีเลย
อืม
ไม่มี
เพราะว่ามันเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าที่ผมไงผมทำงานอยู่กับโครงการเพราะผู้ใหญ่ให้ผมดูแลเรื่องพวกความ
ไอ้แท็กมีเวลา
พี่ชื่ออะไรนะ
ปลอดภัยผมก็ต้องนี่
วุดวุดวุด
วูดเออล็อกไว้
อ่า ครับ
ช่างวุดบ่อยช่างวุด
อ่าช่างบุญแล้วก็ลูกน้องเขาชื่ออะไรนะลูกน้องชื่ออะไรนะ
ตรา
เออเนี่ยมันไม่ยากเลยคุยอ่ะแค่ว่าเขาอ่าให้เอากลับก็เอากลับ
ชื่อรา
ตรา
ตา
รารา
ตาแผ่นดินน่ะ
ตราแผ่นดิน
มันง่ายๆแต่ถ้าเขาให้เอาออกอ่ะเราก็ขี่ออกทางสนามกอล์ฟเลยออกนู่นเลยไม่ต้องออกทางนี้
รา
ตอเต่ารอเรือสระอา
ถ้าออกทางนี้ปุ๊บ ยงยุทธเอาเรื่องนี่โดนขโมยเนี่ย
วอุดวุฒิ
เพราะว่า เขาเป็นเท่าแก่เราถูกปะล่ะเอาของเขาออกมัน
อืม ช่างวุฒิ
อืม
จะใช้ไม่ใช้มันก็
ตรา
ก็อย่างว่าของเขาอ่ะ ถ้าเขาไม่เอาอ่ะเราก็ขี่ออกสนามกอล์ฟไปไปตรงนู้นเลยออกแบบเปิดเผยเลย แต่ถ้าขี่ออกตรงเนี้ยพวกผมเจอพวกผมดักอยู่แล้ว เพราะถือว่าเอาออกไม่ถูกต้องไง
เขายังไม่รู้เลยว่าเอา
อืมเนี่ยก็เพิ่งจะจับได้สองคนเมื่อวานเนี่ยมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ตรงเนี้ย เออ ผมเนี่ยพวกผมนี่แหละจับ นั่นแหละถ้าเขา ถ้าเขาโอเคก็ ถ้าเขาไม่เอาก็ ออกแบบเปิดเผยไปเลย